CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับโหมด Championship นะฮะ 3 เกมรวดจะต้องดับ ดีๆเลยไม่งั้นแพ้นะครับ เกมนี้ เขาแบนฟลอเรนติโน่ไปแล้วใน offlane ก็แบนก็ไปค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็จริงๆน่าจะลืมนะครับปลาฉลามมาเลยหลุด1 flick
ฝากดู buff แดงให้ทีป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นี่ก็แก้ตามเกมไปนะครับ อย่างที่เคยทำคลิปไว้เจ้าโบบารอน เอ้ยไม่ใช่ เจ้าบารอน เอ้ยไบรอนนะครับ เอามา ล่าฉลามได้นั่นเอง จะเอาแนวออกเป็นไฮไลท์หน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่า3เกมมันค่อนข้างนาน
กิลหนึ่งยังไม่พร้อม
ตีเกม stack ก็ลงไปนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Ultimate.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
เฮ้ย พลิกซ้าย โอ้โห damage มันแรงว่ะสองตัวเนี้ย
You have been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
Dark Slayer has been defeated.
You have defeated an enemy. You have been defeated. An ally has been defeated.
Holy Dragon has been defeated. เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated. Enemy ultimate. An enemy has been defeated.
กิลหนึ่งยังไม่พร้อม
Enemy onslaught. Enemy bloodbath. Shut down. An enemy has been defeated. Your team has destroyed. Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
มาถึงกลางเกมนะครับ ตัวค่อนข้างแรงแล้วแต่ก็ต้อง ระวังนะครับไอตัวข้างหน้านี่ คือเราจะออกสาย damage ไปเลยเกมนี้ ไม่ค่อยเน้นแทงเท่าไหร่นะครับ ไม่เน้นเลยดีกว่าไอตัวแทงเราค่อยไปลงที่หลัง เรามี flicker เข้าพวกตัวบางอยู่แล้วนะครับ
An enemy has been defeated. Enemy double kill. Shut down.
อย่าฝากความหวังไว้ที่ผู้อื่น ฟ้าและข้าพิพากษาทุกสิ่งด้วยตัวเอง
An ally has been defeated. You have defeated an An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ดูเหมือนว่า ทำได้นะแต่ว่าไฟสี่ข้างบนก็แลกๆกันไปนะฮะอาจจะต้องรอ set fight ใหม่
Ultimate.
แรงมากเลยกิ๊ก นี่ครับไม่ได้เป็นสาย เป็นสาย กันนิดนึงนะครับมันก็เลยโดนกิ้งหนึ่งแรงเลย
Ally has been defeated.
ยืนดีด้วยนะครับไวเลส12แล้วอะ12คิวอะ
Kill.
กูหาแก้
Ally has been defeated.
เพื่อเอาก๊อต
Double kill.
ถอย
Double kill.
Galaxy glows because of you. Resonate with the rhythm of the universe.
โอ้ เสียใจจัด
ถอย skill หนึ่งพร้อมแล้ว Resonance.
An enemy has been defeated. Ally has been defeated. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
ตัวเดียวสบายสบาย
Destroyed a tower.
ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเกมที่2นะครับ ตามสูตรเลยตามที่เคยลงคลิปไว้นะฮะเจอตัวนู้นเจอนี่เอาตัวนู้นไปแก้นะฮะก็อาจจะต้องจริงจังหน่อยสำหรับคอนเทนต์นี้เพราะว่ามันแพ้ไม่ได้เลย เกมนี้นะครับผมเลือกเป็น Heino เอาไว้ปาสจวตแล้วก็ยืนกับโอเมนได้ด้วยนะครับ
เย็นชาและไร้ความรู้สึก จงอย่าตกเป็นเบี้ยของใครเท่านั้น หลุดพ้นจากพันธนาการ หอกแห่งโชคชะตา อย่าพลาดโอกาส จงส่งเสียงให้กับชัยชนะ เอาชีวิตเป็นเดิมพัน
โจมตี ลิลิตนะ
เห็นอย่างนี้ตัวมันถึกนะครับไฮโน่เนี่ย
ท่ามกลางกระแสแห่งโชคชะตา
ว่าวัดกับโอเมนอยู่ก็วาร์ปกลับเลยนะถ้าแพ้นะผมก็ไม่เคยยืนกับโอเมนเหมือนกัน เอามาลองครั้งแรกเลยครับ
ดราก้อนยังไม่เกิด
ฝากติดตามด้วยเนี่ย
ความยากลำบากจะทำให้มนุษย์เผยท่าแท้ออกมา
ไปเรื่อยครับแพทช์นี้ โดนอีก
เส้นด้ายแห่งโชคชะตา
วางแถบไว้ตรงนี้เลยครับ skill 2เรา
An ally has been defeated.
เป็นสายแทง
An ally has been defeated.
พลาดโอกาส
ลาแล้วจ้า
Defeated.
ฉันเห็นชะตากรรมของทุก
จับ เอา
ครั้ง
<laughs> ว้าวเลย
หอกแห่งจากพัฒนาการดูเหมือนโชคชะตาจะเอียงมาตามคำสั่งของฉัน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An enemy has been defeated.
ดูเหมือนโชคชะตาจะเอียงมาตามคำสั่งของฉัน มองออกไปสู่อนาคต
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
หลุดพ้นจากพัฒนาการ
You have defeated an enemy.
นวดเรื่อยๆครับ
เส้นด้ายแห่งโชคชะตา เฮ้ เฮ้
ใกล้ๆหมาน่าจะไม่ใช่เรื่องตีว่ะ
เอาชีวิตเป็นเดิมพัน หลุดพ้นจากพัฒนาการ อย่าพลาดโอกาส
ตาชัยเล่นดีจัดเลยครับเกมนี้ เฮ้ยเราเจอทีมดีว่ะ
Your team has destroyed a tower.
ข้ามขอบเขตระหว่างชีวิตและความจงย้อนกลับ เย้ เส้นด้ายแห่งโชคชะตา
Ultimate. An ally has been defeated. Enemy ultimate.
ท่ามกลางกระแสแห่งโชคชะตา เส้นด้ายแห่งโชคชะตา จงเดินไปตามเส้นทางแห่งโชคชะตา หอกแห่งโชคชะตา
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
หลุดพ้นจากพัฒนาการ
Bloodbath.
เส้นด้ายแห่งโชคชะตา
Double kill. Your team.
หอกแห่งโชคชะตา ดูเหมือนโชคชะตาจะเอียงมาตามคำสั่งของฉัน
ดีมาก
วิ
เส้นด้ายแห่งโชคชะตา
วิ
You have been defeated.
โอ้จอแทบพัง เสียเยอะเลยเพื่อน อันตี2ตัว3ตัว เรียบร้อย
Legendary. An ally has been defeated.
วิทาจิมอะไรเกินไปวะ
Double kill.
มันบาจัด
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยบาจัด เฮ้ยระบาจัด
Triple kill.
หอกแห่งโชคชะตา หมุนทวนเวลา ฉันเห็นชะตากรรมของทุกสิ่งมานับไม่ถ้วน ดูเหมือนโชคชะตาจะเพียงมาตามคำสั่ง
ไม่อยากอะ ติดสตันกับรองเท้ากันซีซี
หอกแห่งโชคชะตา
ตอนแรกก็รองเท้าลดคูลดาวน์ไม่ไหวอะ โดนตันอย่างนี้ไปดีกว่า ท้ากันซีซีแล้วไปเลย
หลุดพ้นจากพันธนาการดูเหมือนโชค
You have defeated an enemy.
จงย้อนกลับ ดูสิ
You have been defeated. Legendary. Double kill.
หลุดพ้นจากพันธนาการ
Your team has destroyed a tower.
หอกแห่งโชคชะตา ทุกคำโกหกมักจะมีความจริงซ่อนอยู่เสมอ
Shut down.
โชคชะตาหวนคืน
You have defeated an enemy. An enemy has
ความยากลำบากจะทำให้มนุษย์เผยธาตุแท้ออกมา
โอเค ประมาณนี้นะครับ Heino offlane เดี๋ยวไปเจอกันเกมที่3ครับ เกมที่3เดี๋ยวดูไอ พวกฮีโร่ก่อนว่าจะ draft ตัวอะไรไปดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายด้วยว่าทำไมถึงหยิบมาในเกมนั้นนะครับทุกตัว offlane มันก็แก้ทางในเลนประมาณ เปิด pick ที่3ที่4เอ้ยที่4ที่5อยู่แล้วนะครับ ก็เลือกเอา
เสียงของผู้
ไอ้ที่เล่นโหดจริงทาจิคนนี้นี่ ตึงจ้า คะแนนน้อยจะมาเล่นไฮโน่
สดใส
เกมเนี้ยผมเห็นฝั่งตรงข้ามหยิบ
ดังฤดูร้อน
mage มา2ตัว เพราะฉะนั้นมันจะเป็นไฮโน่ offlane แน่นอนนะครับ อีกนิดกลางเรียบร้อยครับเป็นคีร่า ซึ่ง4ตัวเนี้ยเราเข้าได้ทุกตัวแต่ผมไม่ค่อยชอบคีร่าเท่าไหร่ มันวิ่งหนีทางกำแพงนะครับโคตรน่ารำคาญ มีแค่นี้เลย 4 ตัวที่เหลือสบายครับ แล้วก็ เล่นกับไฮโน่สบายๆครับสำหรับฟลอเรนติโน่
ก้าวชิดยกจ้วงแทง ว้าว แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย อย่าพลาด
First blood.
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไป
โจมตี
เอาชีวิตเป็นเดิมพัน
Dragon and Slayer have appeared.
An enemy has been defeated.
อย่าพลาดโอกาส
นี่นะครับชีวิต offlane ขึ้นทอยเลยครับ ชิ้นแรกก็ไม่น่าเกลียดครับฟลอเรนติโน่ เจอไม่แล้ว2ตัว
ว้าว ก้าวชิดยกจ้วงแทง
ดูไฟล์เพื่อนครับ
An enemy has been defeated.
ออมหน่อย เอา passive ออกเลยครับ
An ally has been defeated.
โอเคไล่ไปครับ
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย มาดวลกับข้า
โจมตี
An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เบิร์ดไม่ลงอยู่ดีว่ะ
An enemy has been defeated. You have been defeated.
ญาติกูเยอะจริงๆ
Double kill.
โจมตี
สลับแล้วนะครับ carry ขึ้นบน ก็ลงไปเล่นกับ carry ด้านล่างเดี๋ยวเราจะแปะแท้งนะครับแล้วก็เข้า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
carry แปะเลยแล้วกันเสียแข่ง
You have defeated an enemy.
ลง carry ก่อนนะครับ
Double kill.
ลงโตโร่แม่ง ตายเองนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Shut down. Your tower has been destroyed.
ท่านหญิงฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
ช่วยดูฟลอเรนติ
An enemy has been defeated.
โน
Double kill. An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
จงเดินไปตามเส้นทางแห่งโชค
Your tower has been destroyed. Ultimate.
An ally has been defeated. Shut down. Shut down. Onslaught.
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ ว้าว
Double kill. Shut down.
ทูเช่
Enemy double kill.
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว ถอย
You have defeated an enemy.
สาม สอง ท่ามกลางกระแส
ถอย
You have defeated an enemy.
เก้ายกจ้วงแทง
An enemy has been defeated.
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
Shut down. An enemy has been defeated. Shut down.
สวยจัดปลาดอกไม่โดนมีอันตีรีมาโอเคครับ
Enemy has been defeated.
3 เกม ไม่ได้กดมากับโอเมก้านะครับเจอกัน3เกมพอดี โอเคประมาณนี้สำหรับสัปดาห์แรกนะครับสัปดาห์แรกไม่ค่อยมีอะไร ส่วนมากจะแพ้สัปดาห์2พอมันเริ่มอะไรสักอย่างจะแหละ ผมอยากไปสัปดาห์3น่าจะตึง เกม2มันยังแบบสัปดาห์2มันมั่วๆมันยังมั่วๆอยู่นะฮะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับสัปดาห์แรกของแชมเปี้ยนโหมด Champion นี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมแล้วพบกัน week ที่2ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ